ไม่หอบเงินหนีไปไหน วินนะครับ มีแต่ขนเงินมาลงทุนที่ไทย หุ้นส่วนวินเป็นคนไทย เงินหมุนที่นี่ วินจ้างจ้างนะครับ พนักงานเป็นคนไทย และวินรักแผ่นดินไทยมากๆ
กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนนะพี่น้องเนาะโอเคนะพี่น้องวันนี้มีแนวมาเว่ามาเล่าอีกแล้วก็คือดราม่าพี่วินวิลเลี่ยมกับพิมรีพายด้วยนะพี่น้องเนาะคือมีชาวเน็ตคนไทยคนหนึ่งเข้ามาเว้าในโซเชียลนะพี่น้องเนาะโอเคเว้าในใดนั้นไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อคืนทันดราม่าพิมรี่พายปะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะเนาะเมื่อคืนน่ะ โปร เก้าจุดเก้า ไง เออ แย่งกันขายของแบบสะบั้นหันแหลก แล้วก็มีอยู่ช่วงนึงอ่ะ นางพูดบอกปล่อยให้ต่างชาติมาขายของ ส่วนนางอ่ะขายของให้คนไทย แล้วก็เสียภาษีให้คนไทย อืม คนก็เอาไปเป็นประเด็นกันนะเนาะ มันจะมีอยู่ช่องนึงที่เป็นขายของเหมือนกับนางอ่ะ แล้วช่องนั้นนะคนดูเยอะนะ คนดูเป็นแสน ใช่ แต่ฉันไม่ ฉันไม่เคยซื้อกับนาง ตอนแรกฉันคิดว่านางเป็นคนไทย อืม แต่ว่านางอ่ะ ไม่ใช่คนไทย แต่ว่านางอ่ะชอบทำคอนเทนต์ช่วยเหลือแบบคนในประเทศนางอ่ะ เอาเงินไปให้คนแก่ประเทศนาง ชอบแจกของให้คนแบบ คนยากไร้ประเทศนางอ่ะ เหมือนคล้ายๆพิมรี่พายอย่างเงี้ย เออทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยเหมือนกัน แต่กับช่องนั้นอ่ะ ฉันไม่เคยซื้อหรอก ฉันซื้อแต่ช่องพิมรี่พาย ก็ ก็อย่างที่ว่าแหละ ก็คนไทยด้วยกันก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันเนาะ อย่างน้อยพิมพิมรี่พายเขาก็เสียภาษีถูกต้อง แล้วเขาก็เอาภาษีไปพัฒนาประเทศนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งฉันไม่รู้จริงๆว่าเข้ามาได้ยังไง เพราะฉันก็ไม่ใช่ เอฟ ซี เขาด้วยแหละ ฉันไม่รู้ว่าเข้ามายังไง แล้วเขาได้ทำการเสียภาษีในการขายของถูกต้องหรือเปล่านะ แต่ถ้าถามว่าฉันอยู่ข้างใคร ฉันอยู่ข้างพิมรี่พายจ้ะ เพราะว่าฉันชอบนางมานานแล้วนะ ส่วนที่นางพูดก็ถูกของนาง เพราะภาษีของนางก็เอาไปช่วยคนไทย แล้วนางก็ทำบุญช่วยคนไทยนะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือประมาณนี้ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งพี่พี่วินวิลเลียมเราชี้แจงเนี่ยแหละเนาะคือไอวินเนาะพี่น้องเราเป็นคนลาวที่มาขายของในประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะก็คือพิมรี่พายน่าจะเว่าประมาณนี้เนาะพี่น้องพี่พิมรี่พายน่าจะเว่าประมาณว่าปล่อยให้ต่างชาติมาขายของประมาณนี้เนาะคือขายของแข่งกับคนไทยอะประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งพี่วินชี้แจงว่าแนวใดเนาะพี่น้อง ผมวินนะครับ ผมเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนรูปแบบบริษัทถูกต้องและหุ้นส่วนเป็นคนไทยครับ ผมก็รักแผ่นดินไทย ผมก็รักแผ่นดินมากๆก็คือหมายความว่า ผมก็รักแผ่นดินไทยมากๆเหมือนกันประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่เราเขียนบอกว่า ผมก็รักแผ่นดินมากๆไทยประมาณนี้ จะทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินไทยเต็มสุดความสามารถของผมประมาณนี้เนาะพี่วินมาชี้แจงประมาณนี้เนาะก็คือเป็นดราม่าหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือข้อยก็แต่ข้อยก็ว่าสิเฮ็ดคลิปบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้นก็ตอนดราม่าดราม่าใหม่ๆพี่พี่วินวิลเลี่ยมก็ลามาชี้แจงเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องแล้วก็มีอีกคลิปคลิปหนึ่งอีกเนาะคลิปคลิปหนึ่งอีกมีคนมีเรานี่แหละไปตอบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงอยู่ไสแล้วก็พี่วินก็มาเขียนเพิ่มอีกนะพี่น้องถ้าหากผมทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจ ผมขอโทษนะครับ ผมเคารพ นับถือทุกคนนะครับเฮ้ยทุกคนนะเฮ้ยทุกคนรักทุกคนมากๆนะครับประมาณนี้ แล้วก็เราก็มาตอบอีกนะพี่น้องเนาะ
คือมันไม่ใช่ประเด็นอะไรหรอกค่ะ ประเด็นที่คนสงสัยก็คือ การที่ต่างชาติจะเข้ามาขายของในประเทศไทยเนี่ย คือมันต้องมีหลักเกณฑ์ยังไงอะไรยังไงที่คนอื่นเขาแบบว่าเออสงสัยอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นในเคสกรณีของคุณวินเนี่ย คุณวินมาตอบอย่างเงี้ยก็คือโอเคนะ ก็ก็ตามนั้นก็แค่นี้แหละ แต่สำหรับคนที่ไปว่าให้พิมรี่พายบอกว่าเขาพูดไม่เพราะเขาพูดเสียงดังเขาอะไรยังไงเนี่ย เธอ แต่อย่างน้อยเนี่ย เขาก็เป็นคนไทยเหมือนกับเรานะ เข้าใจตรงนี้ด้วย ไม่ต้องไปด้อยค่าเขานะ อย่างน้อยเนี่ย ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยสรรพากรเขาก็เก็บได้พิมรี่พายทุกบาททุกสตางค์เงินไม่ได้รั่วไหลออกไปไหน เงินไม่ได้รั่วไหลออกไปออกต่างประเทศนะจ๊ะ ถึงเธอจะไม่ชอบเขา เธอก็อย่าไปว่าให้เขา อืม ส่วนคุณ คุณอะไรเนี่ย คุณวินเนี่ย เขาก็มาแบบถูกต้องของเขา แต่คุณวินบอกอะไรหน่อยได้ไหม ก็คือ ฉันไม่รู้นะว่า ของคุณน่ะที่ขายมีมากน้อยแค่ไหน แต่ฉันพยายามกดตุ๊กตาของคุณน่ะ ยังไม่ทันขึ้นตะกร้าเลยหมดละ ฉันไม่รู้ว่าคุณมีของขายจริงหรือเปล่า
โอเคเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะก็คือ น่าจะดราม่าพี่วิน ก็คือเรามาชี้แจงหลายคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวค่อยสิไปหาคลิปพี่วินอีกเนาะว่าพี่วินเราชี้แจงเราก็อัดเป็นคลิปพร้อมและเราก็มาตอบมาชี้แจงในวิดีโอนี้นำเนาะพี่น้องเนาะแล้วคือเราก็มาเปิดคือคือข้อยตามที่ข้อยฟังจากพี่วินเราเว้านะว่าคือ เป็นหยังเราบ่ไปขายของในประเทศ ลาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นหยังเราจึงมาขายของในประเทศไทยเพราะแบบนี้เนาะคือ หนึ่งการผลิตอีหยังหั้นนะพี่น้องการผลิตอีหยังแบบว่ามีแต่ผลิตในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกไปอยู่ประเทศลาวเนาะพี่น้องเราก็เลยตัดสินใจมาเปิดบริษัทในประเทศไทยเนาะมาเปิดบริษัทในประเทศไทยแล้วก็ ส่งกลับไปลาวเนาะพี่น้องเนาะคือส่วน อยู่ประเทศลาวก็ ใส่คนลาวเนาะพี่น้องเนาะส่วนอยู่ประเทศไทยลาวก็ใส่คนไทยและก็ลาวก็ยังเป็นหุ้นส่วนกับ พี่น้องคนไทยนำเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้ที่ข้อยเบิ่งคลิปพี่วินแล้วชี้แจงหั้นนะเดี๋ยวข้อยสิลองหาเบิ่งว่า สิเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจั่งใดเนาะเดี๋ยวข้อยขออนุญาตหาก่อนเนาะ คือ <laughs> มันอยู่อีกเครื่องนึงเนาะพี่น้องเนาะโอเคเดี๋ยว หยุด โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งพี่วินแล้วชี้แจงเนาะว่าเรา ก็คือมีดราม่าแบบว่าเราอะขนเงินหนีจากประเทศไทยนะพี่น้องเนาะคือดราม่าช่วงน้ำท่วมหลวงน้ำทาอะไรนะพี่น้องเนาะคือทางคนลาวก็น้อยใจนะพี่น้องทางคนไทยก็บอกว่า เราหอบเงินหนีเหมือน กามินนะเนาะคือกามินนั่นแหละว่ายังไงจะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยมาอย่างนั้นนู่นนี่นั่นแล้วรวยแล้วขนเงินจากประเทศไทยออกไปนอกประเทศประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งพี่วินเราชี้แจงว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันเนาะ
ไม่หอบเงินหนีไปไหนวินนะครับมีแต่ขนเงินมาลงทุนที่ไทย หุ้นส่วนวินเป็นคนไทยเงินหมุนที่นี่วินจ้างจ้างนะครับพนักงานเป็นคนไทยและวินรักแผ่นดินไทยมากๆเดี๋ยววินขอพูดเรื่องนี้ก่อนหนึ่งเลยคือบริษัทวินจดทะเบียนตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกตุลาคมนะครับขอโทษยี่สิบหกตุลาคมปีสองห้าหกห้า Work Permit สำหรับนักธุรกิจนะครับผมเสียภาษีนะครับถูกต้องตามกฎหมายนี่ครับเลขประจำตัวผู้เสียภาษีครับ เนี่ยครับ William วินทำธุรกิจเนี่ยวินโปร่งใส วินเดินเส้นทางขาวสะอาดนะครับ แล้ววินลงหุ้นหลายตัวที่ธุรกิจที่นู่นอ่ะวินหมุนที่นู่นธุรกิจที่นี่วินหมุนที่นี่ทุกคนครับ ที่ต่างประเทศที่ลาวหรือที่ไหนที่วินส่งของไปเขาไม่ได้มีฐานการผลิต หลักๆแล้วคือวินนำนะครับ เข้าสินค้าเนี่ยจากเมืองไทยเพื่อส่งออกไปสนับสนุนคนไทยทุกวันนี้ที่วินทำ ไลฟ์สดร้านค้าต่างๆส่วนมากก็เป็นของคนไทยและวินอาศัยอยู่แผ่นดินไทยวินนะครับรักแผ่นดินไทยมากๆและวินจะอุทิศตัวเองเนี่ย และทำคุณประโยชน์สูงสุดแก่แผ่นดินไทยถึงทุกคนจะมองวินเป็นยังไง ไม่เป็นไรการขายของเป็นสิ่งที่วินชอบและวินอยากให้ทุกคนได้ของที่ดีที่สุดส่งตรงจากโรงงานของแท้ส่งตรงจากบริษัททุกอันวินอยากจะกราบ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะลาวลาวก็มาเคลียร์เนี่ยข้อยถามแท้สิ่งที่ข้อยเฮ็ด ยังบ่ได้พิสูจน์ว่าข้อยฮักประเทศลาวบ่พอข้อยฮักประเทศลาว มีอันใดที่ข้อยช่วยได้ข้อยช่วย ข้อยเต็มที่และข้อย เต็มที่และประเทศไทยข้อยก็ฮักและข้อยก็เฮ้ยข้อยอยู่ สองประเทศว่าง่ายๆคือลาวอยู่สองประเทศแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้ทั้งลาวและไทยช่วยทั้งสองประมาณนี้ก็คือเราชี้แจงบอกว่าลาวก็ช่วยเต็มที่นะพี่น้องเนาะบ่ว่าฝั่งไทยบ่ว่าฝั่งลาวเนาะพี่น้องลาวก็ช่วยคือกันอยู่ประเทศไทยลาวก็ทำมาหากินนะพี่น้องเนาะทำมาหากินขายของนะพี่น้องอยู่ประเทศไทยมันสะดวกสบายอย่างนึงเนาะพี่น้องประมาณนี้ แล้วก็อยู่ประเทศลาวอีกลาวก็ช่วยคือกันเนาะพี่น้องลาวก็มีธุรกิจอยู่ประเทศลาวกันแต่ธุรกิจส่วนหลายอยู่ประเทศลาวมันบ่มีกำลังผลิตเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราก็มาอยู่ผลิตอยู่ประเทศไทยแล้วก็ส่งออกอยู่ร้านค้าร้านขายหยังลาวก็สนับสนุนเราบอกนี่เราจ้างคนไทยนำเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะพี่น้องเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะคือสิ่งที่มาเฮ็ดคลิปนี้ก็บ่ได้เจตนาสิใส่ร้ายป้ายสีผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะ ก็คือทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะคือขอให้ฮักกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าจั่งสิพ้อกันใหม่เนาะโอเค บ๊ายบายนะพี่น้อง